เจอกับเกส คือเดินไวมากเลย โอเคผมเดินให้แทงสูงเลย งงดิแต่ว่าเขาไม่รู้นะแค่ต้องล็อกมานะครับ ก้ามปูเหรอ แทงนะครับสบาย You want to play อ่าเราต่อเรือเขากินกินแล้วเอาของเรือนะร้ายกาจ ผมอ่านใจเขาออกนะ กินกินกิน โอ้ เอามากินเลยนะ สูตรใหม่ โอเค โอเคผมแทงสูงด้วยเหมือนกัน อืม เพื่อมาขึ้นนี่นะครับแล้วแทงนี่ได้ โอเค กลัวไหม I don't know I don't know you scare me or not I don't care I don't care คอลแลบนะครับอันนี้ easy easy นะครับ สบาย easy easy เดี๋ยวม้าสองตัวมาจับกินก็ฟรีแล้วนะครับ อ่าจับริมริมไร้กาด เคส ม้าถอยลอยผมว่ามั่ว แต่ก็ What can I do What can I do Hope นะ Hopefully he not play this นะ เขาไม่เดินนะ แต่ในอย่างนี้แพ้ง่ายนะครับเพราะว่า ไม่แหกหมาก กิน เบี้ยขาด กินโคนเบี้ยกิน ถึงแม้ดูเหมือนจะหมากจะขัดแต่ผมเชื่อว่า ผมมีผมมีความเชื่อว่ายังชนะนะ ด้วยความที่แบบมันได้เบี้ยแล้วไงผมคิดว่าเบี้ยหนึ่งตัวตรงนั้นแหละมันจะเป็นประโยชน์ในภายภาคหน้าได้ And this is collab นะง่ายได้จบ completely winning นะครับ easy easy case คือผมไม่มีปัญหาเลยกับกับกับ position นี้ โอเคเขายอมนะให้เขาแก้มือหน่อยมาเพราะว่าตายเร็วเหลือเกินนะครับ ตอนนี้มาซ้าย อืม เดินอะไรดีอะให้มันแปลกๆหน่อย โอ้ไม่ดีเท่าไหร่เนาะ โซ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 ไม่ค่อยดีแล้วนะครับผมเดินผิดพลาดนะโอเค โอ้โหอันตรายลบ Oh my god he know he know he knows ยามาเข้า ถอยเข้ามากันปุกอะ โอเค nearly ไม่ดี ผมว่าเกมนี้ผมอาจจะพังได้ ต่อมา โหเกมนี้ถอยจริงๆนะ เกมนี้นี่หมากรุกหรือหมากถอยนะครับ โอ้ โอ้โห พายุเข้านะครับหลบนะครับ <laughs> เออพายุเข้านะครับเดินม้าซ้ายนะครับม้าซ้ายนี่บางทีเดินแบบมึนๆนี่ ก็ก็ตายแบบมึนๆนะครับ โอ้ my god โอเค เบานะครับยังบุกเบาอยู่ ถ้าบุกหนักๆผมว่าผมน่าจะมีจังหวะน็อกนะแต่ว่านี่ยังบุกแบบอ้าวอย่างนี้แพ้นะครับ โอเค กินเบี้ยคนกินม้าไปคนปัก ขุนติดโอนิม้าโอเค เดี๋ยวขุนติดกินเรือนะ โซเขาต้องปิดให้ผมนะ ขุนติด เรือกินม้าเบี้ยกินไงกินโอเคชนะยากนะคือเราไม่ได้กลัวแพ้นะ เราแค่กลัวเสมอนะ โอเคตอนนี้ก็สงบแล้วนะครับเอาม้าออกมาจากเอาม้าออกมาจากคอกได้ ติด โอเค good อ่านะ good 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 ทำเกมด้านนี้ต่อนะครับ ตึ๊ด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 ร้อย โอเคโอเคของเรือ โอ้ ว่องไวปานกำนิดหนุ่ม ต่อเรือแน่เลย ไม่ต่อเรือด้วยนะ อ่าฮะ ยาวคลองไป So ยังไงก็เป็นต่อสับม้าโคนนะครับ ก็คือได้เปรียบนิดนึง แต่ก็เอาละ เพราะมีเบี้ยประกอบเยอะนะครับ มีโอกาสชนะได้ อ่ะฮะ อืม ถ้าโคนผมก็ไปได้อยู่ดีนะ ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ โอเค ไม่เท่ากับเธอทำตัวของเธอเองนะครับ นี่ ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอนะครับ ได้เท่ากับเธอทำตัวของเธอเองนะ เบื้องต้น เบื้องต้นยังโซลิด โอเค ต่อโคนกินโคนมากินมากินเบี้ย เสี่ยงนะ ซึ่งไม่รู้ว่าดีหรือเปล่า แต่ต้องเล่นนะครับ มาตัวนี้นะฮะยังไม่ขาด กินโคนโคนกินยังทำอะไรไม่ได้ ซุบซุบชุบชุบชุบถอยโคน ลุกอีก เป็นการบีบนะ เป็นการบีบบังคับข่มขืนจิตใจเขานะ เขาไม่อยากจะแพ้นะ แต่เราก็บีบเขาหน้าดูเลยนะ โอ้ ต้านทานพลัง จี เอ็ม ได้นานมากนะครับ ท่านนี้ ถือว่าเก่งนะครับ ยังไงก็ตามนะ ก็โดนบีบทั้งแต้มและเวลานะครับ ก็ชนะได้ ถือว่าต้องปรบมือให้นะครับ แต่เราก็ทำกันได้ โอเค ไงก็ฝากกดติดตามช่องคุยหมากรุกกับเซียนบอลทางเพจ Facebook และ GMwarot ทาง YouTube ด้วยนะครับสวัสดี